สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือ Face Time นาทีเผชิญหน้า คุณผู้ชมคุณสมชัย สุวรรณบรรณ อดีตผู้บริหาร BBC ภาคภาษาไทย เข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการไทย PBS นับถึงวันนี้กลมๆก็คือ 3 ปีแล้วนะครับ เข้ามารับตำแหน่ง ประมาณตุลา 2555 นับถึงวันนี้ ก็ 3 ปีพอดีพอดี เหลืออีก 10 เดือนก็จะครบวาระแล้ว ต้องบอกว่าเป็น 3 ปีที่คุณสมชัยเนี่ยอยู่ท่ามกลาง แรงกดดันรอบด้านทีเดียว มีโจทย์ยากๆที่ต้องตอบพร้อมๆกันถึง 2 โจทย์ทีเดียว โจทย์ที่ 1 เป็นโจทย์ของสังคม สังคมมีคำถาม ทุกวันนี้ต้องเอาภาษีบาปมาอุดหนุนไทย PBS ปีละ 2,000 ล้าน อย่าลืมมานะครับ สถานีโทรทัศน์สถานีนี้นั้นนะครับ ประวัติของมันก็คือไปยึดคืน ITV มาจาก บริษัทของคุณทักษิณ สมัยที่บริษัทของคุณทักษิณยังรับสัมปทานบริหารจัดการโทรทัศน์ช่องนี้อยู่นั้น ต้องจ่ายค่าสัมปทานว่ากันกลมๆปีละ1,000 ล้าน วันนี้1,000 ล้านไม่ได้ แต่ต้องจ่ายเงินอุดหนุน 2,000 ล้าน ดังนั้นสังคมจะต้องอุดหนุนถึงปีละ 3,000 ล้าน โจทย์ของสังคมก็คือคุ้มค่าหรือไม่ จะมองอย่างไรจะประเมินความคุ้มค่าอย่างไร ผมเข้าใจว่าคุณสมชัยตลอด 3 ปีที่ผ่านมาต้องเผชิญกับคำถามทำนองนี้มาโดยตลอดนะครับ โจทย์ยากโจทย์ที่ 2 น่าจะเป็นการตอบโจทย์คณะกรรมการนโยบายไทย PBS ซึ่งผมเชื่อว่าในบริบทแห่งการเปลี่ยนแปลงท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงมากมายแก่กองทีเดียวเรตติ้งของไทย PBS และอีกหลายๆช่องนะครับ มันก็ตกต่อเนื่องตกวันตกคืนนะครับ แน่นอนใครเป็นกรรมการนโยบายไทย PBS ก็ย่อมทั้งคาดหวังคาดคั้นเอากับใครก็แล้วแต่เข้ามารับตำแหน่งผอ.ไทย PBS ก็ไม่รู้สิครับ ตอบโจทย์ครบไม่ครบ ตอบโจทย์ได้ไม่ได้ ชัดไม่ชัด อยู่ๆ คณะกรรมการนโยบายไทย PBS ก็มีมติปลดฟ้าผ่า คุณสมชัย สุวรรณบรรณย้ำอีกครั้งอีก 10 เดือนก็จะครบวาระละ ข้อกล่าวหาที่ 1 เป็นเด็กดื้อ ไม่ฟังคณะกรรมการนโยบาย 2 ไร้ประสิทธิภาพท่ามกลางเรตติ้งที่ตกวันตกคืน ไม่มีแผนรับมือ ไม่มีแผนแก้ไข 3. ส่อทุจริต ไปอนุมัติโครงการวงเงินเกินกว่า 50 ล้านถึง 4 ครั้งด้วยกัน โดยที่ไม่ได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการนโยบาย เปิดใจคุณสมชัย สุวรรณบรรณสักนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงหน้าครับ แล้วคณะกรรมการนโยบายไทยพีบีเอสบอกว่า 1. คุณสมชัย สุวรรณบรรณเป็นเด็กดื้อ 2. ไร้ประสิทธิภาพไม่สามารถรับมือ ท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงมากมายแก่กองทีเดียวเรตติ้งตกวันตกคืนและ 3. ส่อทุจริตไปอนุมัติโครงการวงเงินเกิน50 ล้านโดยไม่ได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการถึง 4 ครั้งด้วยกัน ผมถือว่ามันเป็นข้อกล่าวหาแรงทีเดียวสำหรับอดีตผู้บริหาร BBC ภาคภาษาไทย พบกับคุณสมชัย สุวรรณบรรณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กระทั่งถึงนาทีนี้รู้ตัวหรือยังอะไรเป็นประเด็นหลักอะไรเป็นประเด็นรองที่ทำให้ถูกปลดฟ้าผ่าอีก10 เดือนก็จะไปอย่างสง่างามจะไปอย่างหล่อๆแล้วรู้ตัวหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ครับตอนนี้ยังสับสนอยู่นะครับ
เขาบอกว่า1 เด็กดื้อ
แต่ ประเด็นเด็กดื้อนี่อาจผมต้องยอมรับว่าเด็กดื้อจริง
เด็กดื้อจริง
แล้วก็คนที่ทำงานสื่อมาตลอดชีวิตนะฮะ
ฮะฮะ
มันมีเขาเรียกว่าอหังการของสื่อ
อ่าฮะ
ที่จะต้องปกปักรักษาความอิสรภาพของทีมงานในการทำงานนะครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
หลายเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องปัญหามาตรฐานสื่อและจริยธรรมเนี่ยผมเป็นเด็กดื้อแน่นอนครับ
อือฮึ อือฮึอือฮึ มันมีกรณีหรือมีรูปธรรมอะไรที่ทำให้เกิดการปะทะกันระหว่างคุณสมชัยกับคณะกรรมการบริหารและทำให้คณะกรรมการบริหารมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
คณะกรรมการนโยบายครับคณะกรรมการบริหาร
คณะกรรมการนโยบายคณะกรรมการนโยบายประทานโทษครับประทานโทษครับ
คณะกรรมการบริหารทำงานอยู่กับผมใช่ครับ คือผมไม่รู้ว่าเป็นกับ
มีอะไรที่ปะทะกันเป็นรูปธรรมสักเรื่องสองเรื่องไหมครับที่ทำให้กรรมการนโยบายมองว่า เอาไว้ไม่ได้แล้ว
อันนี้ผมก็ไม่ชัดนะครับเพราะว่า
ไม่ชัดเลยฮะ
สิ่งต่างๆที่เรียกร้องหรือว่าแผนต่างๆที่เรียกร้องกันมาเนี่ยก็ทำให้ตลอดเวลาที่
อือฮึ ส่งโจทย์มาก็ตอบโจทย์
นะฮะก็ตอบที่บอกว่าไม่รายงานทุก3เดือนเนี่ยความจริงรายงานทุกๆเดือน
ครับ
นะครับอันนี้เป็นอันนี้มันดูในรายงานการประชุมได้นะครับ
ในคำแถลงของกรรมการนโยบายบอกว่าเสนอแนะอะไรก็
ครับ ผม
ไม่ปฏิบัติ
ก็ชี้แจงไปแล้วว่าประเด็นใดที่เป็นเรื่องของ ข้อแนะนำ
อือฮึ
นะครับประเด็นใดที่เป็นเรื่องข้อสังเกต
ครับ
เรื่อง feedback เราก็รับมา
ครับ
ส่วนจะไปปฏิบัติเนี่ยมันต้องเข้าสู่กระบวนการของคนทำงาน
ครับ ครับ ครับ
คุณทนายทำสื่อมานาน
โอเค
ใบสั่งเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้ามีใบสั่งจากเบื้องบนเลยมาก็เป็นที่ยอมรับไม่ได้
ครับ ครับ
ไอ้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ feedback ข้อสังเกตเราก็ไปสู่กระบวนอันไหนที่ทำได้ก็ทำอันไหนที่มันดูแล้วมันจะไม่สวยหน้าจอไม่ดีแล้วก็จะเกิดปัญหาคำถามจากสังคมก็ไม่ทำส่วนถ้าหากว่าเป็นเรื่องของนโยบาย
ครับ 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 ครับ
นโยบายก็ต้องให้ชัดนโยบายก็บอกนโยบายมาแล้ว
อือฮึ
นโยบายต้องเป็นเป้าหมายและทิศทาง
เคยมีสักครั้งไหมที่ไปปะทะกันน่ะแล้วมองว่าดื้อมีไหมมีไหม
แต่นโยบาย ก็ คงจะมีหลายครั้งแต่ผมไม่ให้รายละเอียดนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับปัญหาหลายหลายเรื่องที่อยู่ภายในผมไม่ควรจะมา
อือฮึ เป็นเรื่องภายใน
ไปเรื่องภายในนะครับ
แต่ไม่ใช่ใบสั่งจากข้างนอก
ไม่ใช่ใบสั่งจากข้างนอกองค์กร
ไม่เกี่ยวกับการเมือง
ครับไม่เกี่ยวกับการเมืองเป็นไม่อันนี้ไม่ทราบแต่เป็นคล้ายๆว่าข้อติติงข้อท้วงติงที่ลงมา
โอเค ครับ
ในเรื่องของการทำงานหน้าจอเพราะว่า operation หน้าจอเป็นเรื่อง operation ไม่เกี่ยวกับนโยบาย
โอเค
นโยบายชี้ทิศว่าคุณต้องมีมาตรฐานอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ต้องทำตามนั้นเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องทำตามนโยบายไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ
แต่ถ้าหากในเรื่องของ operational เป็นเรื่องของฝ่ายบริหารแล้วถ้าหากว่าพอต้องลงไปถึงฝ่ายข่าวแล้วเนี่ยผมจะให้อิสระค่อนข้างมากถ้า
โอเค
ไปถามฝ่ายข่าวได้
ครับครับ
เราจะไม่บอกว่านายสั่งมาอย่างนี้นายสั่งมาอย่างนี้ไม่มีนะครับทำไม่ได้ถ้าถึงทำผมก็โดนเด็กถอนงอกว่าคุณอยู่ในวงการนี้มาตั้งนานขนาดนี้ทำไมถึงยอมกรรมการนโยบายใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับ ครับ โอเค ครับ ไม่สรุปก็คือไม่ชัดว่าที่บอกว่าเป็นเด็กดื้อนั้นนะครับดื้อเรื่องอะไร
ก็คงมีหลายเรื่องหลายประเด็นใช่ไหม
ถึงขั้นต้องปลดกันประมาณนั้น
ผมว่าคงไม่ใช่ประเด็นนี้เรื่องเดียวนะที่ว่าเรื่องความคิดที่ต่างกันในเรื่องการทำงานในเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
วิธีการทำงานด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับเราอ่านตำราคนละเล่ม
ครับ
นะในเรื่องการบริหารจัดการนะครับซึ่งผมก็เคารพนับถือแต่ละท่านที่มาเป็นกรรมการนโยบายทุกท่านก็มีดีกรีกันมาระดับสูงมาทั้งนั้นนะครับทีนี้ปัญหาที่ผมกังวลใจก็คือว่าตอนนี้ที่คำถามแรกที่บอกว่า
ครับ ครับ ครับ
รู้หรือยังเพราะอะไรผมยังงงอยู่เพราะว่า
นั่นสิ
คำสั่งที่ผมได้รับเมื่อวันศุกร์
คำสั่งปลด
คำสั่งปลดเป็นคำสั่งที่บอกว่าเลิกสัญญาจ้างนะครับเพราะว่าทำผิดสัญญาข้อนั้น
คำสั่งเลิกจ้าง
ข้อนั้นข้อนี้ข้อ1ข้อ2 3 ข้อ1นี่สำคัญที่สุดเพราะว่ามันกระทบถึง
ครับ ครับ
integrity ของผม
ได้ข่าวว่า คำสั่งเลิกจ้างนั้นมันออกมาสองฉบับเลยฮะ
ครับและ
เป็นเรื่องจริงไหมฮะ
มันเป็นเรื่องงงผมก็งงคำสั่ง
อย่างไรครับ ฉบับที่หนึ่งออกมาวันไหนอย่างไร
ฉบับที่1 ออกวันศุกร์นะครับ
ศุกร์ที่
ศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ แล้ว
9ใช่ไหมฮะ
ศุกร์ที่9เพราะเป็นวันที่ผมครบรอบ
ศุกร์ที่9 ตุลา วันนั้นมีเอกสารที่เป็นคำสั่งเลิกจ้าง
พอดี ครับ
จากกรรมการนโยบายนะครับ
การนโยบายนะครับซึ่งระบุข้อ1ข้อ2ข้อ3 แล้วข้อ1ที่ผมกังวลมากก็คือเรื่องกรณีอนุมัติเงิน
ครับ
วงเงินเกิน50ล้านโดยไม่ผ่านขบวนการอันนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากเพราะว่าถ้าเผื่อทำอย่างนี้ออกมาเนี่ยผมเสียหายเมื่อสักครู่นี้ คุณดนัยเองบอกว่าสอ
ใช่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 
ใช่ ซึ่งอันนี้ผมเสียหายทันที
สังคมก็เข้าใจได้ดังนั้นนะฮะ
ผมทำงานมา 50-60 ปีคนรู้จักผมก็เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะเกิดความเคลือบแคลงใจใน
ครับ ครับ
integrity ของผม
คำสั่งเลิกจ้างฉบับแรกเมื่อวันที่9ตุลาคม
ครับ
ระบุเหตุผลข้อที่1ก็คือไปอนุมัติโครงการวงเงินเกิน50ล้านโดยไม่ผ่านกระบวนการ
ครับ
ถึง4ครั้งด้วยกันนะครับนี่เป็นข้อที่1
ครับ เรื่องนี้ผม ครับเรื่องนี้ผม จะต้องชี้แจงและต้องขอความเป็นธรรม
อือฮึอือฮึอือฮึ
ท่านโดยแท้จริงแล้วกรรมการนโยบายได้ตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาสอบสวนผม
ครับ ครับ
ในเรื่องนี้แล้วกรรมการชุดนี้เพิ่งประชุมไป2
ครับ
ครั้งเอง
ยังไม่ได้สรุป
ผมยังไม่ได้ไปให้ปากคำเลยผมเนี่ยตามสเกดูที่นัดหมายกันมาก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมานี้
ครับ ครับ
ให้ไปให้ปากคำตอนบ่าย 2 โมง
ครับ
ไอ้กรณีนี้นะครับเพื่อผมจะได้ชี้แจงว่าที่หาว่าที่กล่าวหาว่า1 2 3 4 นั้นจริงไหมซึ่งผมมีหลักฐานที่จะยืนยันว่า
ครับ ครับ แสดงว่ากรรมการสอบข้อเท็จจริงเรื่องไปอนุมัติไม่ผ่านกระบวนการนั้น ยังไม่ได้สรุปผลแต่ว่ากรรมการนโยบายหยิบฉวยเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นในการเลิกจ้าง
ยังไม่สรุป ตัดสินผมไปแล้ว ตัดสินผมไปแล้ว
ดูกระบวนการมันย้อนแย้ง
มันผิดแล้วก็รู้สึกว่ามันผิดหลักการในแง่ของขบวนการแล้วก็เท่าที่ผมทราบผมก็ไปรอถึงตั้งแต่บ่าย
โอเค
2ถึงบ่าย 4 2 ชั่วโมงรออยู่ที่ coffee shop ในออฟฟิศ ก็รออยู่
รอเข้าชี้แจง
ก็ รอเพื่อจะไปชี้แจงก็ปรากฏว่าคณะกรรมการชุดที่ว่านี้อันประกอบด้วย
โอเคโอเค
นักกฎหมายมือหนึ่งของประเทศไทยอยู่หลายคน ก็ปรากฏว่า เขาไม่ครบองค์ประชุม กรรมการบางท่านไม่มาประชุม
หมายถึงกรรมการสอบข้อเท็จจริง
สอบข้อเท็จจริง ฮะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยเขานัดหมายล่วงหน้าก่อนมีคำสั่งเลิกจ้าง
นั่นมา เป็นอาทิตย์หนึ่ง
นัดว่าให้ไปชี้แจงวันจันทร์ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ก็ไปรออยู่
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงปรากฏว่ากรรมการสอบข้อเท็จจริงมาไม่ครบองค์
มาไม่ครบองค์
จึงไม่สามารถเปิดการประชุมได้
เพราะว่าผมได้ข่าวว่ามีกรรมการบางท่านขอแสดงความจำนงที่จะลาออกด้วย
ลาออกด้วยโอเค
เพราะฉะนั้นกรรมการชุดนี้ก็ผมยังไม่ทราบว่า
มันก็ค้างเติ่ง
ช้างเติ่งและจะตั้งขึ้นมาใหม่จะให้ไปผมให้ปากคำได้เมื่อไหร่ก็ไม่ชัดเจน
ไม่มีบทสรุป แต่เอาเรื่องนี้เป็นประเด็นในการเลิกจ้างไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันศุกร์
เมื่อวันศุกร์ ครับทีนี้ตอนที่
เห็นบอกเมื่อมีฉบับที่1แสดงว่าต้องมีฉบับที่2มันอย่างไรฮะ
ฉบับที่2ก็คือผมก็งงเพราะผมไปนั่งรอเพื่อที่จะไปชี้แจง
ครับ
ก็ปรากฏว่ามีฉบับที่2ออกมา เป็นลักษณะก็คือว่าผมประเมินไม่ผ่านถึงเลิกจ้าง
อือฮึ
ประเมินไม่ผ่านคือเรื่อง performance ใช่ไหมเรื่อง
อือฮึ
ผลการปฏิบัติงาน
อือฮึ
ถึงไม่เกี่ยวกับที่กล่าวหาเมื่อก่อนหน้านี้
อือฮึ
แล้วผมมานั่งดูว่าเอ๊ะมันวันที่
เอ๊ะ คำสั่งเลิกจ้างฉบับที่2ลงวันที่เท่าไหร่ครับ
ลงวันที่2เนี่ยครับผมก็งงไอ้ลงวันที่9 ตุลาเท่ากันเลย
ลงวันที่วันเดียวกัน
ใช่
วันศุกร์ที่ 9เอ๊ะ
ครับ ก็เลยบอกว่ายังไงกันเนี่ย
เป็นคำสั่งเลิกจ้าง
ครับ
กลายเป็นว่าคำสั่งเลิกจ้างออกมา2ฉบับ
สองฉบับ
ลงวันที่เดียวกัน
ครับ
วันที่9ตุลา
ครับ
ฉบับที่1อ้างเหตุข้อแรกเลยก็คือไปอนุมัติโครงการเกิน50ล้านโดยไม่ผ่านกระบวนการ
ครับ ครับ ครับ
ฉบับที่2ระบุสาเหตุอะไรฮะ
สาเหตุก็คือการประเมินไม่ผ่านตามหัวข้อต่างๆวันนี้ว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลในการบริหารจัดการ
อ้างเรื่องประสิทธิภาพการทำงาน
ครับ การทำงานก็เลยผมก็เลยงง
ประเมินไม่ผ่าน
ก็เลยสงสัยว่าการประชุมในครั้งนั้นเนี่ยมีการประชุมขึ้นมาแล้วก็มีมติสองมติ ใช่หรือเปล่า
ตกลงให้ยึดเอามติเอาคำสั่งที่1หรือคำสั่งที่2
นะครับ ถ้าหากว่าคำสั่งที่1ผมไปทันที
ครับ
นะครับคำสั่งที่2ก็หมายความว่าผมประเมินไม่ผ่านก็หมายความแจ้งให้ผมทราบแล้วก็โดยธรรมเนียมปฏิบัติคือให้เวลา30วัน
ครับ ธรรมเนียมปฏิบัติหรือระเบียบข้อบังคับ
เพื่อ ไว้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเพราะว่าจะต้องมีการมอบหมาย
ประเมินไม่ผ่านเลิกจ้างให้เวลา30วันส่งมอบงาน
ส่งมอบงานมันเป็นตามประเพณีปฏิบัติซึ่งผมเป็นกังวลนะครับเพราะว่า พอเลิกจ้างผู้บริหารไปทั้งยวง ตามกฎหมายนะครับ
รองผอ.อีก3คนไปด้วย
ไปหมดเลยเป็นเรื่องที่น่าวิตกเพราะว่า
ไม่มีคนเซ็น
ไม่มีคนเซ็นมันจะเกิดความเสียหายกับองค์กร
ใดๆทั้งสิ้น เกิดสูญญากาศในระบบบริหารจัดการ
เกิดสุญญากาศขึ้นมาใช่ครับมัน คือตอนนี้ผู้ที่ผมเป็นห่วงคือว่าเรากำลังเข้าสู่กระบวนการ switch off analog switch off ใช่ไหมครับตามกำหนดของกสทช.
ครับ
แล้วเราก็ทำงานร่วมมือกับกสทช.ว่าวันที่1ธันวาเนี่ยจะมี2จุดที่มีการทดลองยุติการออกอากาศนะครับ
ระบบอนาล็อก
ระบบอนาล็อก2จุดคือที่สมุยและชัยปราการผมเกรงว่าเกิด
ซึ่งเป็นเครือข่ายของไทยพีบีเอส
เป็น network เป็นมัดของไทยพีบีเอสผมมีความกังวลว่า
ครับ
ขบวนการที่จะ
จัดซื้อจัดจ้าง
switch off จัดซื้อจัดจ้างการเซ็นอนุมัติการ เซ็นสั่งเช็คอะไรพวกนี้ไม่มีใครทำอยู่จะทำทันไหมแล้วถ้าหากเราไม่ทำทันแล้วเนี่ยเราจะถูกกสทช.ปรับ
โอเค โอเค
แล้วก็จะถูกลูกค้าบางคน ถือเป็นประเด็นว่าเราไม่ทำตามระเบียบ
ครับ ย้อนกลับไปเมื่อสักครู่คุณสมชัยบอกว่าคำสั่งเลิกจ้างมี2ฉบับ
ใช่ครับ
ลงวันที่เดียวกัน
ครับ
ถ้าอ้างตามคำสั่งเลิกจ้างฉบับที่ 1มีผลทันที
ใช่ครับ แต่มีผลทันทีเพราะผมถามแล้วว่าคำสั่งเลิกจ้างเนี่ยมีผลทันทีเลยใช่ไหมบอกทันทีเลย
ฉบับที่ 1ฉบับที่1นะ
แต่ฉบับที่หนึ่งทันที
มีผลทันทีนะ
ครับ ฉบับที่สองเนี่ยโดยธรรมเนียมปฏิบัติถึงแม้ไม่ระบุไว้ก็บอกว่า เลิกจ้างเพราะไม่ผ่านการประเมินแต่โดยธรรมเนียมปฏิบัติจะมีการส่งมอบงาน
ระยะเวลาในการส่งมอบงาน 30 วัน
คือหมายก็แจ้งล่วงหน้า30วันบอกว่าจะเลิกจ้าง
โอเคเพื่อไม่ให้การจัดการมันเกิดสุญญากาศ
ใช่ครับ
ดังนั้นจะให้ยึดฉบับที่1หรือฉบับที่ 2ขณะนี้ชัดเจนหรือยัง
หรือฉบับที่สอง ไม่ชัดครับคือถ้าเผื่อยึดฉบับที่สองเนี่ยพรุ่งนี้ผมต้องรอคำสั่งของท่านนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนออกคำสั่งมา
ได้ไปเคลียร์กับเขาหรือยังครับ
มัน
เซ็นโดยใครเนี่ย
ไม่มีความชัดเจนนี้
เซ็นโดยใครเนี่ย
ท่านอาจารย์ณรงค์
อาจารย์ณรงค์เพชรประเสริฐ
เพชรประเสริฐใช่ครับ
ประธานกรรมการนโยบาย
ประธานกรรมการนโยบาย
ทั้ง 2ฉบับวันเดียวกัน
ทั้งสองฉบับ วันเดียวกัน
แต่อ้างสาเหตุแห่งการเลิกจ้างคนละสาเหตุ
คนละแบบคนละแบบซึ่งธรรมเนียมปฏิบัติจะต่างกันคือถ้า
ไอ้ฉบับที่2ที่อ้างว่าประเมินแล้วไม่ผ่านเนี่ยมันออกมาวันไหนได้รับวันไหน
ลงวันที่9ตุลาเหมือน
9 แต่ได้รับวันไหน
ผมไม่ได้รับวันจันทร์ที่ผมไปให้ปากคำ
แล้วส่วนฉบับแรกที่อ้างเหตุเรื่องอนุมัติเงินอนุมัติโครงการโดยไม่ผ่านกระบวนการสอทุจริตมีเงื่อนงำ
ครับ
อันนั้นได้รับคำสั่งเลิกจ้างวันไหน
วันนั้นเลยครับวันที่9เช้า
วันที่9เช้า
ครับ
วันที่9เช้าได้รับฉบับที่ 1มาวันจันทร์ได้รับคำสั่งเลิกจ้างฉบับที่2อ้างคนละสาเหตุ
ที่เขาเรียกผม ที่หนึ่ง ประมาณบ่าย 4 โมง
มันก็แปลกไหม
ผมก็เรียกว่า
มันเกิดอะไรขึ้นคาดว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำให้ผมเกิดความสับสนว่าผมต้องปฏิบัติตัวยังไงต่อไปข้างหน้านะครับวันนี้ก็ผมยังงงอยู่ว่าผมจะโทรศัพท์เข้าไปว่านี่ผมต้องไปทำงานต่อไหม
อืม อืม
เพราะว่ามันหมายความว่าเป็นการเลิกจ้าง
อืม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 
30 วันหรือเปล่าแล้วผมก็ต้องมีกระบวนการ อะไรนะมอบโอนนะครับอำนาจการสั่งการทั้งหมด
โอเค โอเค
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแต่ว่าเขาตั้ง
โอเคไม่เป็นไร
ผู้บริหารท่านหนึ่งขึ้นมาเป็นรักษาการอยู่
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าขบวนการจะเป็นยังไงต่อไปจะทำทันหรือเปล่า
ครับ ครับ ก็ขณะนี้ก็ จะเดินหน้าฟ้องร้องไปที่ศาลปกครองละ
ครับครับผมก็เตรียมอยู่เพราะว่า คำสั่งที่1เนี่ยเกิดความเสียหายนะครับผมทำงานมา 50-60 ปี 50 ปีแล้ว 40-50 ปีเนี่ยก็ ต้องบอกว่าผมได้สะสมทุนทางสังคมไว้นะครับแล้วก็ถ้าเผื่ออย่างนี้ออกมาเนี่ยผมจะไม่สามารถที่จะไปสมัครเป็น
โอเค
สวสสได้เลยใช่ไหมครับ
คราวนี้ขอกลับไปที่เรื่อง อนุมัติโครงการเกิน50ล้านถึง4ครั้งโดยไม่ผ่านการอนุมัติของบอร์ดนโยบายไปอนุมัติโครงการอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่
มันเป็นโครงการโทรทัศน์ดิจิตอลที่กำลังผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับอาจจะที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เป็นเฟส2คือโครงการเฟ
ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ 4ครั้งเนี่ยไอ้
สแรกนี่สำหรับสถานีหลักของไทยพีบีเอสทั้งหมดนะครับซึ่งความจริงได้มีการวางเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ให้บริการแล้วแล้วก็สามารถนำเงินเข้าองค์กรได้แล้วนะครับเมื่อสักปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้คงประมาณสัก
ครับ ครับครับครับ
400-500 ล้าน
ครับ
คือการดำเนินขบวนการทั้งหมดเนี่ยกรรมการนโยบายรับทราบโดยตลอดนะนี่ผมจะไม่ให้รายละเอียดมากเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องให้ปากคำ
ครับ ครับ โอเค
คือมีการยื่นเข้าไปเพื่อขออนุมัติ เมื่ออนุมัติเสร็จแล้วก็ได้ดำเนินขบวนการจัดซื้อจัดจ้างและระหว่างการจัดซื้อจัดจ้างและติดตั้งและบริการก็รายงานเป็นประจำอัปเดตทุกๆเดือนทุกๆ2เดือนแล้วพอนำรายได้เข้ามาได้แล้วก็
โอเค
แจ้งกับทางกรรมการนโยบายก็เป็นที่ชื่นชมกันอยู่ว่านำรายได้เข้าองค์กร
โอเค โอเคโอเค โอเคมีบันทึกการประชุมกรรมการนโยบายแสดงความชื่นชม
ครับ มีบันทึกมีการ เรียบร้อยครับ ครับชื่นชมครับผมอ้างได้เลยว่าในศาลท่านประธาน
ไอ้เรื่องการจัดซื้อ4ครั้งนั้นก็คือจัดซื้อตามโครงการ
ตามโครงการ
วางโครงข่าย
ครับ
ระบบทีวีดิจิทัล
ดิจิทัลครับ
นะครับทำก่อนได้รับอนุมัติ
ทำก่อนนั้น
ทำก่อนได้รับอนุมัติจริงๆหรือเปล่าหรือว่าทำไปแล้วจึงไปแจ้งเพื่อทราบเพื่อพิจารณาเพื่ออนุมัติย้อนหลังอีกที
ผมว่า ไม่ใช่ครับ ตอนที่เข้ายื่นอนุมัติเนี่ยเป็นการยื่นอนุมัติเป็นทั้งโครงการทั้งหมดเป็นก้อนใหญ่
ฮ่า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 
ในความเข้าใจของผมเนี่ยเพราะว่าโครงการ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ขนาดนี้นะครับ โครงการใหญ่
อ่าฮะ
แล้วอนุมัติหลักการใหญ่ทั้งหมด
อ่าฮะ
ส่วนการดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยเราทำไปแล้วเสร็จแล้วมารายงาน
อือหือ
ในความเข้าใจของผม
ไม่เคยทักท้วง
ไม่เคยทักท้วงตลอดมา
ไม่เคยท้วงติง
ไม่เคยท้วงติงนี่มันก็ตั้ง2
แต่
ปีแล้วทำไมเพิ่งมาบอกตอนนี้บอก
เหตุเกิดเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ปีตุลา56
56 57 58ก็2 ปี
ครับ
คำถามก็คือว่า อยู่ๆมีการยกประเด็นนี้ขึ้นมาในครั้งนี้หรือมีการยกประเด็นอย่างนี้ขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วครับ
ก็ประมาณสัก ต้นปีนี้นะครับมีตั้งประเด็นสงสัยขึ้นมา
ต้นปี58 ต้นปี58 อยู่ๆบอร์ดนโยบายก็
ครับ
ตั้งข้อสงสัย
หยิบประเด็นขึ้นมาเพราะ
ก็หยิบประเด็นนี้ขึ้นมา
ครับเขาบอกว่าคณะกรรมการตรวจสอบไปค้นเจออะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วก็
โอเค โอเค
ขอให้เราชี้แจงนะครับแล้วเราก็ขอข้อมูลเพื่อจะชี้แจงนะครับ
ครับ อือหืออือหือ
เราก็ได้ติดต่อไปทางวาจาเพื่อขอดูข้อมูลเพื่อจะ
ครับ ครับ ครับ
ขบวนการมันก็ชักช้าเพราะว่าตอนช่วงระหว่างนั้นเราก็มีงานค่อนข้างเยอะที่เรากำลังขยายโครงข่ายเรากำลังจะปรับตัวเข้าสู่โทรทัศน์ดิจิตอลเรตติ้งกำลังตกเรา
โอเคโอเค โอเค โอเค
จะสู้เขายังไงอันนี้มันเป็นเรื่องของการที่เราต้องทำงานกันใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับเรตติ้งตกวันตกคืน หลายคนคิดถึงความคุ้มค่า 2,000 ล้านบวกอีก 1,000 ล้านรวมเป็น
ครับ
3,000 ล้านทางตรงทางอ้อมที่สังคมต้อง
ครับ
support
ครับ
ความคุ้มค่ามันอยู่ตรงไหนคุ้มค่าหรือไม่
ถ้าพูดถึงเรื่องความคุ้มค่า
ฮะ
นะฮะ เอาเรื่องเรตติ้งก่อน เรื่องเรตติ้งเนี่ย ถ้าดูเรตติ้งของเรานะเราตกน้อยกว่าช่องทีวีสาธารณะอื่นๆที่มีอยู่ในประเทศไทยอีก2ช่อง
ก็คือช่อง 5 และช่อง 11
ของเรานี่ประมาณสัก40นะฮะช่อง5กับช่อง11นี่60 50ประมาณนั้นนะฮะเรตติ้งตก
หมายถึงเรตติ้งตก 40%
ช่อง3ที่เรียกว่ายักษ์ใหญ่
อือฮึ อือฮึ
30% ทุกช่องตกหมดเพราะว่ามันกระจายเป็น24ช่อง
อือฮึ อือฮึ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้ากรรมการนโยบายหรือแต่ละท่านที่อยู่ในวงการทีวีเนี่ยมานั่งเขาเรียกว่าหมกมุ่นอยู่กับเรตติ้งทีวีจอใหญ่เนี่ยผมว่าหลงทางแล้ว
ครับ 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 ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้เรตติ้งไปโผล่จอเล็ก ไปโผล่มือถือไปโผล่แท็บเล็ต เป็นคลิปเป็นวิดีโอเป็น
เข้าใจ เข้าใจ
มัลติมีเดีย
เข้าใจ
multi-channel new media
เข้าใจ
แต่เรตติ้ง new media ของไทย PBS
ครับ
เติบโตขึ้น 25-30% อย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
ซึ่งผมเข้าใจว่าสื่ออื่นรวมทั้งสปริงนิวด้วยก็ไปทางนั้นด้วย
อือฮึ
สปริงนิวเรตติ้งทางจอใหญ่ก็ไม่ได้เยอะนะครับผมมากกว่าด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
นะครับแล้วสปริงนิวก็ต้องออกไปทางนั้นทางจอเล็กก็คือ
อือฮึ
new media
ครับ
ทุกคนไปทาง new media หมด
ครับ
เขาเอาเรตติ้งจอใหญ่มานั่งวัดกันตอนนี้หลงทางแล้วเพราะว่าเราสู่โลกเข้าสู่โลกดิจิทัลมัลติมีเดีย multi-channel
ครับ
แล้วก็ multi-platform
ครับ
เราจะมาดูเรตติ้งจอใหญ่เนี่ยหลงทาง
แต่ด้วยความเคารพครับ ไทย PBS เนี่ยได้ทุนอุดหนุนจากสังคมเนี่ย 2-3 พันล้านต่อปี
ครับ ใช่ครับ
มันต้องถือว่ามากมายมหาศาลนะครับ
ครับ
มันมีคำถามในเชิงเปรียบเทียบ BBC อังกฤษ
ครับ ครับตอนนี้ก็
เขาทำอย่างไรจึงมีคนดูคนติดตามทั่วโลกแล้วก็ให้ความเชื่อถือ ย้อนกลับมาที่ไทย PBS ทำหน้าที่โดยไม่ต้องมีข้อจำกัดทางด้านธุรกิจ
เขา
มีเงินรองรับรองรัง 2,000 3,000 ล้านประมาณนี้ทำไม มันจึงไม่เป็นที่นิยม
ถ้าเมื่อกี้ถึง BBC เราเห็นชัดแล้วว่าเขามัลติมีเดีย
ฮะ
multi-platform multi-channel
ครับ
เขาถึงสามารถที่จะครอง
ครับ
ได้หมดแล้ว หนึ่ง channel หรือหนึ่งช่อง
อือฮึ อือฮึ
คือเขามีการเรียกว่าวาง brand position ที่ชัดเจน
ครับ
หนึ่งช่องหนึ่งเขาบริการใครนะครับบริการ
ครับ
popular หรือ mass
ครับ ครับ
หนึ่งช่อง
ครับ
บริการพวก intellectual หนึ่งช่อง
ครับ
คือ BBC 2 BBC 1 BBC 2 พวกปัญญาชนทั้งหลายนะครับแล้วกรณีแตกออกมาเป็น
ครับ
7-8 ช่องมีทั้ง BBC 3 วัยรุ่น
ครับ ครับ
BBC 4 คนแก่คือสังคมผู้สูงอายุ
ครับ
แล้วก็ BBC News News อย่างเดียวนะข่าว 24 ชั่วโมง
ครับ ครับ
มีเด็กอีก2ช่องนะครับเด็กที่
ครับ ครับ
ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอนุบาลจากอนุบาลจนถึงเข้าประถม จนถึงเข้ามัธยม
ครับ
ก็จะแบ่งกระจายไป brand positioning หรือแบรนด์แยกตลาดออกไปชัดเจนเขาถึงสามารถครองได้
ครับ อ่ะ
ไทย PBS มีอยู่ช่องหนึ่ง
แล้วไทย PBS ล่ะ
ต้องสร้าง brand position ให้ชัดในขณะที่ผม2ปีที่ผ่านมาผมมองดูว่า
อือฮึ
brand position เราไม่ชัดเราจะเป็นข่าวก็ไม่ใช่ เด็กก็ไม่เชิงปะปนกันอยู่
ประธานโทษประธานโทษต้องถามแบบซักค้านอย่างนี้ครับเป็นผอ.มา3
ครับ ครับ
ปี
ครับ
อีก10 เดือนก็จะครบวาระ
ครับ
ก็คือจะครบ4 ปี
ครับ
ยังพูดว่า brand positioning ของตัว ThaiPBS ไม่ชัดนี่ใครต้องรับผิดชอบกับความไม่ชัดตรงนี้ครับ
ผมใช้เวลาตลอด2ปีและในรอบปีที่ผ่านมาเพื่อจะทำให้ชัดแต่ว่า
ครับ ฮะ
มีปัญหาอยู่เพราะว่าความไม่เข้าอกเข้าใจของตลาดที่มันเปลี่ยนไปผมได้วางแผนว่าโดยที่เรายังไม่ขอเงินเพิ่มนะฮะ 2,000 ล้านที่ว่านี้เราจะทำทีวี2ช่อง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ช่องหนึ่งคือ News ให้ชัดเจนมาเลยผมจะสู้กับ
อือฮึ
Spring News ของคุณนี่แหละ
ฮ่าฮ่า
แล้วก็วัดเรตติ้งกันเลยนะครับอีกช่องหนึ่งเราจะเป็น
ฮ่าฮ่า
Family
อือฮึ
ก็วัดกันไปเลย
อือฮึ
ในขณะนี้มันคาบลูกคาบดอกมันไม่ชัดไงฮะ
โอเค
เรา
โอเค
มีช่องหนึ่ง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ทีนี้เดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่าคือพอเราออกอากาศ รายการสารคดีเด็กอะไรพวกนี้เสร็จแล้ววันดีคืนดีมีม็อบมีระเบิดเราล้มผังแล้วก็เอาข่าวเข้ามาเนี่ยเด็กก็โวยวายกัน
ครับ ครับ อือฮึ
เด็กก็หนีไปอยู่ที่อื่นหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยความไม่ชัดเจนของแบรนด์ของ
อือฮึ
brand positioning ของไทยพีบีเอสมันไม่ชัด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้ชัดเจนขึ้นมาอย่างที่ผมว่า
ครับ
BBC เนี่ยแตกเป็น 7-8 ช่องเขาชัดเจน
ครับ ครับ ด้วยความเคารพ
ของเราเนี่ยไม่ชัดเจน
ไอ้ตรงนี้ชัดเจนไอ้ตรงนี้เข้าใจเข้าใจทีนี้ด้วยความเคารพครับเป็นผอ.มา3ปี
ครับ ครับครับ ครับ
ปีละ 2,000 ล้าน3ปี 6,000 ล้าน หมดไป 6,000 ล้านผ่านไป3ปีวันนี้ยังพูดถึง brand positioning คำถามก็คือ 6,000 ล้านกับ3ปีได้ทำอะไรไปแค่ไหนอย่างไร
คือเราจะต้องเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่
ครับ
อย่างที่ผมว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับส่วนที่เราจะได้ช่องที่2ขึ้นมาเรายังไม่ได้รับใบอนุญาต
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นผมอยากจะทำเท่าไหร่ก็ไม่มีใบอนุญาตสิ่งที่ผมทำ
เขาไม่ให้เหรอฮะ
ยังไม่ได้ไงผมต้อง switch off ก่อนไง
อืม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 โอเคโอเค
คือที่ตกลงกับกสทช. ว่าถ้าผมไม่ switch off เนี่ยผมไม่ได้ใบอนุญาตที่จะทำเขาไม่ให้
ครับ เขาไม่ให้ ครับ
มันก็เป็นเรื่องเงื่อนไขที่ต่อรองเพราะถ้าบอกว่าทำมา 3 ปีนี้ผมก็ยังไม่มีใบอนุญาตที่จะทำแต่ผมอยากจะทำ
ครับ ครับ ครับ
และสิ่งที่ผมต้องการจะทำคือสามารถที่จะ ที่คุณอุณนายพูดว่ามีเงิน
ครับ
2,000 ล้านเนี่ยแล้วทำไมทำได้แค่นี้ผมก็บอกว่าผมจะทำได้มากกว่านี้ไง
ครับ ครับ
ให้ผมทำสิใช่ไหมฮะผมก็สามารถทำได้ผมก็ได้วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะตลอด3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อก่อนถามว่าเงิน 2,000 ล้านเนี่ย
อืมอืมอืม
มันไม่พอใช้ต้องวิ่งหาเพื่อที่จะขอปรับเพดานผมไม่เคยไปขอปรับเพดานผมสามารถบริหารจัดการ ให้เงิน 2,000 ล้านนี่สามารถทำอยู่ได้
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ตลอด9 ปี 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าพูดถึงเงิน
อือฮึ
2,000 ล้านเมื่อปี 51 เนี่ยมันเหลือแค่ 1,200 ล้านเท่านั้นแล้วเดี๋ยวนี้
อือฮึ
มูลค่าของมันใช่ไหมครับเพราะว่า
อือฮึ
inflation มันกัดกินไปหมด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการโดยที่เงินมีมูลค่าน้อยลงแต่ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นในเรื่องของการปรับเข้าสู่
ครับ
New Media ซึ่งทำได้ทุกแพลตฟอร์มอยู่ขณะนี้
ครับ ครับ
โซเชียลมีเดียเราอยู่อันดับ top 5 นะครับ
อือฮึ
คลิปของเราบางคลิปเนี่ยดูกัน
ครับ
5-6 ล้านวิวนะครับ
ครับ
มันไม่น้อยเลยเพราะนั้นอยู่ระดับต้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าไม่มี
ครับ อืม
performance ทำงานไม่ดีไม่ได้ผลเนี่ยผมว่า
ครับ
ดูข้อมูลข้อเท็จจริงให้ชัดเจนหรือเปล่า
ครับ
ถ้าหากว่าพูดถึง New Media Rating ของเราเนี่ยอยู่อันดับ top 5 เมื่อเทียบกับสถานีใหญ่ทุกช่อง
อืม โอเค
และบางคลิปของเรามีคนดู15 ล้านนะครับ
ครับ ครับผมจงใจเขี่ยให้คุณสมชัยได้เปิดมุมนี้นะครับส่วนสังคมจะไปสรุปอย่างไรหลังจากที่ได้ฟังก็แล้วแต่
ครับ ครับ
คำถามสุดท้ายครับคิดว่า ในที่สุดนะอะไรคือ agenda หลักที่ทำให้ถูกปลด
ผมยังมองดูมันเหมือนมีเป็นภูเขาน้ำแข็งมา
ภูเขาน้ำแข็ง
คือผมไม่รู้ว่าผมไม่ทราบว่ามันจะมีอะไร
กลางมหาสมุทร
กลางมหาสมุทรจะมีคือเราเห็นอยู่ข้างบนแต่เราไม่เห็นข้างล่างเพราะฉะนั้น
ข้างล่างนั้นคืออะไร
ผมบอกไม่ได้ไงผมมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
แต่มองเห็นแต่ข้างบน
อยู่มา 3 ปีไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นครับ ต้องยอมรับจริงๆเพราะว่าผมมีความบริสุทธิ์ใจและเชื่อในความบริสุทธิ์ใจของกรรมการนโยบายทุกท่าน
โอเค ครับ ครับ
ทุกท่านเนี่ยมี
ครับ
เขาเรียก integrity มาทั้งนั้นนะครับผ่านเป็นนักวิชาการมีชื่อเสียง
ครับ ครับ
แต่ว่าผมว่าไม่ใช่เฉพาะส่วนนั้นอย่างเดียวอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นเข้ามาเยอะแยะ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกอีกนิดนึงว่าองค์กรไทยพีบีเอสคุณก็รู้จักดีว่าข้างในมีการเมืองเล่นกันอยู่นะครับ
ข้างในมีการเมืองเล่นกันอยู่
มีการอยู่มีอยู่บ้างเขาไม่พอใจอะไรเนี่ยครับ มีการ ล็อบบี้อะไรกันวิ่งหากรรมการนโยบาย
ครับ ครับ
ซึ่งผมก็บอกว่าการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันต้อง
กำลังจะบอกว่าถูกเลื่อยเหรอ
การเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต้องหูหนักๆหน่อยครับไม่ใช่หูเบา
กำลังจะบอกว่าถูกเลื่อยเหรอฮะ
คงไม่ใช่อย่างนั้น
โอเค
คือแนวคิดของผมบางอย่างเนี่ย อาจจะมีหลายบางคนไม่เห็นด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
วิธีการบริหารจัดการที่ทำยังไงให้เงินเม็ดเงิน1
ครับ
บาท
ครับ
เมื่อปีที่แล้วในปีนี้1 บาท
ครับ
สามารถที่จะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากกว่า
ครับ ครับ
เมื่อปีที่แล้ว
ครับซึ่งก็ไม่รู้ล่ะ
ก็ไม่รู้แล้วว่าอย่างนี้จะปะ
สุดท้ายของสุดท้ายครับได้คุยกับอาจารย์ณรงค์เพชรประเสริฐประธานบอร์ดนโยบายหรือบ้างหรือไม่ครับ
คือ
ทั้งก่อนและหลัง ถูกปลด
ก่อนหน้านี้ผมคุยประจำ มีเรื่องหารือกันไป
ไม่ส่งสัญญาณ ไม่บอก
ท่านส่งสัญญาณเป็นระยะระยะ
ว่าจะปลด
ไม่ใช่จะปลดฮะส่งสัญญาณว่าไม่พอใจ บอร์ดส่วนใหญ่ไม่พอใจแต่ท่านเองเนี่ยเห็นใจผม
ส่งสัญญาณว่าบอร์ดส่วนใหญ่ไม่พอใจเรื่องอะไรครับ
เรื่องที่ ก็อย่างที่ list มาหลายเรื่องก็คือเรื่องตักเตือนมาชี้นำก็ไม่ทำอะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องปกติแต่ที่บอกว่าผมไม่ส่งแผนนู่นแผนนี้เนี่ยความจริงเนี่ยผมส่งแผนทั้งหมดเลยนะฮะ
โอเคโอเค โอเค ครับ
งบประมาณส่งไปแล้ว2 สัปดาห์นะยังไม่ผ่านนะ
ครับ ครับครับ
เป็นน่ากังวลใจเพราะจะเกิดสุญญากาศงบประมาณปี
ครับ ครับ
59แล้วก็แผนบริหารกิจการนะครับส่งแล้วนะฮะ
ครับ
แผน จัดทำรายการ
ครับครับครับ
นะครับส่งแล้วแผนพัฒนาบุคลากร
ครับ ครับ
ส่งหมดแล้วนะครับ
อือฮึ
รอการอนุมัติเพื่อที่จะเคลื่อนขบวนปี 59 แต่ถ้าหากกรรมการนโยบายทำให้เกิดสุญญากาศเนี่ย
ครับ ครับ
แผนงานงบประมาณและการสั่งซื้อจัดจ้างรายการที่จะโผล่ในผังหนึ่ง
อือฮึ
ไตรมาส 1ไตรมาส 2เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เกิดสะดุดขึ้นมา
อือฮึ
มันเกิดความเสียหายกับองค์กรใครจะรับผิดชอบ
โอเค ครับ สรุปอีกครั้งนะฮะฟันธงเลยนะฮะ ยังไม่รู้เหรอฮะว่าอะไรเป็นประเด็นหลักที่ทำให้โดนปลด
โดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อในความบริสุทธิ์ใจ
โอเค
ของกรรมการนโยบายทุกท่าน
ครับผม
แต่ความคิดในเรื่องบริหารจัดการเราอ่านตำรามาคนละเล่ม
เชื่อว่าเป็นเรื่องของความคิดความเชื่อ วิธีคิด วิถีของความเชื่อแตกต่างกันไม่มีเรื่องอื่น
ครับ ครับ
โอเค
ครับ
เอาละครับขอให้โชคดีฮะ
ครับ
ต่อสู้ต่อไปในศาลปกครอง
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมทั้งหมดนี้ก็คือคุณสมชัย สุวรรณบรรณนะครับอดีตผู้บริหาร BBC ภาคภาษาไทย และวันนี้ต้องใช้คำว่าอดีตผอ. ThaiPBS 3 ปี 6,000 ล้าน ทำอะไรได้แค่ไหนทำไมไม่สมใจกรรมการนโยบายอะไรคือข้อจำกัด คุณสมชัยก็ได้เปิดความในใจไปแล้วนะครับที่เหลือ สังคมต้องสรุปกันเอาเองวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ